จะเป็นเครื่องอัดถ่านนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้จะเป็นการขั้นตอนการ บดถ่านนะครับ โดยใช้เกลียวบดนะครับ
เอาเลยไหมครับ
เอาเลยครับ
นี่เป็นเกียง
นี่นะครับ หลักการทำงานของเครื่องก็ สามารถอัดและบดในเครื่องเดียวกันนะครับ เอามือออกเลย
อ๋อมึงเอาว่าตรงนี้
ใครเอามือออกเอามือออก นะครับ
โอ้ยบนแหลกเลย มาเล่นด้วยกันนะครับ
ก็นิ่มดีนะครับ
โอ้เขาอ่ะ เขาใช้น้ำยาปรับผ้านุ่ม
<laughs>
โอ้ยมึงดูดิ ดูดิ ร้อนดูดิ
อันนี้คือการทำอะไรครับ
เป็นการบดเอา อธิบายมาเลย
เป็นมัน
ขั้นตอนแรกจะเป็นบดถ่านนะครับก้อนเล็กๆให้ละเอียดนะครับ โดยการผ่านบดสองครั้งนะครับ
เอาแล้วเครื่องที่มันตั้งมกก้ออยู่ตรงนี้มันไปใส่ครับ
เอาเอาเป็นตอนนี้กลายเป็นที่ตั้งคู่แล้วครับ
ไม่เขาจะทำที่ดักคุแต่ว่าเอาเครื่องนั้นมาลองเฉย อะไรเนี่ย ได้ยินไหมว่าว่าว่า
รุ่นนี้เป็นรุ่นของสชลนะครับ
จะขายหมื่นสอง
รุ่นนี้เป็นรุ่นสสชลนะครับ
ได้ยินไหมว่าแคนครับ
อะไร ไม่ไม่มีแขนครับเทเยอะก็ไม่แขนครับเทให้หมดเลยครับ
ถ้าแคนต้องเติมน้ำ
รุ่นนี้เป็นรุ่นสชลนะครับ
สชลเกือบทั้งรุ่นรุ่นนะครับ
อ่า
สชลทั้งห้องครับ
ไปเร็ว
เอา
โอ้ถึงว่าเออ
โอ้
นี่คือเป็น เกเรอะไร
ไม่ตื่นกล่องไหม
<laughs>
เอาไหม
ได้ยินไหมว่าว่า
เอาเลยครับ
เขาจะขายหมื่นห้านะครับแต่ว่าผมไม่
เอาไหม
อันนี้เอาอัดดู
มันมีสองเกียวสิ
นี่
จะใส่แหลวงั้นนะ
พวกคนอ้วนรถไหนท่านรถเรียนนะคุณ
เครื่องอัดถ่านนะครับ แล้วบดถ่านในเครื่องเดียวกัน
เอาไปยังมาหาแนวอัดไป
โอ้ทางพุ่นแบกกกกล้วยไปซับแล้วบ่นี่จักโลพี่ <laughs> เครื่องสับกล้วยนะครับทางนั้น
เองเอาเป็นคน แบนยางกล้วย เฮ้ยมันให้เกาหลีหรอกเว้ย
เอาออกจากห่วงปาล์ม
ไปไหมอีกรอบนึง